ช่วงวาไรตี้ไข่และพี่โบ๊ทบรรณาธิการออนไลน์รูมจะพาคุณผู้ชมไปเทศกาลศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ Bangkok Art Biennale 2024 เทศกาลศิลปะที่จัดขึ้น 2 ปีครั้ง โดยมูลนิธิ Bangkok Art Biennale ร่วมกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน โดยจับมือกับกรุงเทพมหานคร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานส่งเสริมและจัดประชุมและนิทรรศการ เครือข่ายพันธมิตรภาครัฐและเอกชน ร่วมกันจัดงานขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 แล้ว โดยจัดภายใต้ธีม Nurture Gaia รักษากายา เราจะได้รับชมผลงานศิลปะโดย 76 ศิลปิน 39 สัญชาติจากทั่วโลก ด้วยผลงานศิลปะร่วมสมัยกว่า 200 ผลงาน บนแลนด์มาร์คใจกลางกรุงเทพมหานครทั้งหมด 11 แห่ง วันนี้เราสองคนขอพาคุณผู้ชมไปงานศิลปะในเส้นทางในเมือง ที่สามารถตามรอยพวกเราได้แบบง่ายๆกันค่ะ คุณผู้ชมคะด้วยความที่งาน Bangkok Art Biennale เนี่ยเขามีถึง 11 จุดกระจายตามแลนด์มาร์คทั่วกรุงเทพนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปวันเดียวเนี่ยไม่หมดแน่นอน เราก็เลยจะมาเลือก
ครับ
3 ที่นะคะ ที่คุณผู้ชมสามารถไปชมงานศิลปะได้ง่ายๆ เพียงแค่นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินนั่นเอง ที่แรกที่พามาเนี่ยก็คือ One Bangkok แลนด์มาร์คใหม่ใจกลางเมืองเลย
ใช่แล้ว ครับผม
แต่สิ่งที่ไข่จะต้องสารภาพกับพี่โบ๊ทก่อนคือไข่เป็นคนชอบดูงานศิลปะมากค่ะแต่ว่าไม่มีความรู้เลยหรือว่าความเชี่ยวชาญแต่อย่างใดเลยอยากรู้ว่ามี
ครับ อืม อืม
trick ไหมคะการแบบมาชมงานศิลปะ
ครับผมการชมงานศิลปะเนาะ
ค่ะ
ก็นึกเสียว่าเหมือนเราไปเที่ยวแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจขั้นแรกเนี่ยเราอาจจะยังไม่ต้องแบบอ่านคำอธิบายก็ได้
อืม
เราประทับใจอะไรหรือว่างานศิลปะชิ้นนั้นสื่อสารอะไรกับเรา
ค่ะ
ทำให้เราฉุกคิดหรือว่า มองเห็นอะไรภายในชิ้นงานนั้นหรือถ้าเราไปกับเพื่อนมุมมองของเรากับมุมมองของเพื่อนของเราอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกันการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่ได้รับจากงานแต่ละชิ้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สนุกเหมือนกันแต่มากกว่านั้นก็คือถ้าอยากเข้าใจว่าการตั้งสรรค์ผลงานชิ้นนั้นขึ้นมาเนี่ยมาจากแนวคิดอะไรก็อาจจะลองอ่านคำอธิบายนะครับของศิลปินก็ได้
อืม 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 และอย่างงานที่อยู่ด้านหลังก็คือเป็นชิ้นแรกที่พาคุณผู้ชมมาดูด้วย
ครับ ใช่แล้ว
งานนี้นี่คือเขาตั้งใจจะสื่อถึงอะไรเหรอคะพี่โบ๊ท
งานนี้นะครับเป็นประติมากรรมโดยโทนี่แคลกนะครับชื่อว่า
ค่ะ
It Is It Isn't มันจะเป็นงานที่เหมือนกับใช้รูปทรงทางธรรมชาติที่มีความขัดแย้งกับบริบทโดยรอบที่เป็นรูปทรงทางอุตสาหกรรมตึกมันจะมีความเหลี่ยมมีความเป็นสันมีความเป็นคมเป๊ะแต่งานชิ้นนี้จะมีความเป็นรูปทรงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติโดยที่ตัวศิลปินเนี่ยเขาก็ออกแบบให้กลายเป็นประติมากรรมที่สะท้อนตัวเราเองสะท้อนบริบทโดยรอบได้เวลาที่เราเห็นเงาของเราเนี่ยมีความบิดเบี้ยวหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปตามเส้นโค้งตาม
อืม คมเป๊ะ ค่ะ อืม
texture ของ ตัวชิ้นงานเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะทำให้เรานึกถึงสิ่งต่างๆได้โดยเฉพาะสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติก็เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศนะจากความซ้ำซากของบริบทเมือง
อืม ค่ะ
ไปสู่มุมมองที่เราเริ่มใช้สมองในมุมที่แตกต่างแล้วก็สร้างสรรค์มากขึ้นครับ
อา ก็คือเป็นผลงานที่ให้ผู้ชมแต่ละคนเขาสามารถมาตีความกันเองอยากมองเป็นรูปสัตว์ต่างๆสิ่งของหรืออะไรก็ได้แล้วแต่
ใช่ ใช่แล้ว ได้มันก็จะมีมุมที่แตกต่างกันไปในตัวชิ้นงานครับ
ค่ะ เหรอคะ
งานนี้ชื่อว่า S Curve ครับ ออกแบบโดยอายิช
S curve
คาปัวก็เป็นประติมากรชื่อดังอีกท่านหนึ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ที่มักจะทำงานที่สร้างมิติการรับรู้ให้กับคนผ่านประติมากรรม
อา ตอนนี้คุณผู้ชมอาจจะมองว่าเป็นแค่แบบว่าเฮ้ยเงาสะท้อนธรรมดาหรือเปล่าแต่ว่าอยากให้ลองมาดูเองกับตาเพราะว่าเวลาเรามองรอบๆอะค่ะมันจะมีแบบทั้งมุมที่เป็นแนวตั้งมีกลับหัวเล็กใหญ่สับกันไปคือน่าตื่นเต้นมากๆกับผลงานชิ้นนี้
ใช่ ครับ เขาตั้งใจให้เราได้เห็นมิติที่แตกต่างเนาะ
ค่ะ
เหมือนกับแบบชีวิตประจำวันมันอาจจะซ้ำซากน่าเบื่อเราก็พอเดินผ่านปุ๊บเราค้นพบมิติใหม่ๆในชีวิตเลยนะฮะ
อืม
ได้ยินเสียงไหม
ค่ะ
มันเหมือนเสียงจิ้งหรีดเสียงในป่า
ใช่เหมือนอยู่ในป่า
แต่จริงๆเสียงเหล่านี้คือคลื่นวิทยุที่เกิดจากพื้นที่โดยรอบของวันแบงคอกเอง เป็นป่าคอนกรีต
อ๋อ
เป็นเมืองของเรา เนาะแล้วก็นำมารับสัญญาณแล้วก็ผสมผสานเสียงเหล่านั้นผ่านตัวชิ้นงานเองก็คือไม้ที่เอามาจากในป่าอีกทีหนึ่งแล้วก็เดินสายแบบ
ค่ะ
hardwire รอบชิ้นงาน
อืม
อันนี้ก็เป็นงานของเถียนเสี่ยวเหลยเป็นศิลปินที่ทำวิดีโออาร์ตเกี่ยวกับเทคโนโลยีแล้วก็การคาดการณ์ถึงอนาคตอันใกล้นะฮะผสมผสานปะทะกับอัตลักษณ์หรือว่าวัฒนธรรมดั้งเดิมก็เป็นการสะท้อนว่าในทุกวันนี้ที่เทคโนโลยีมันไปไกลมากแล้วเนาะวัฒนธรรมต่างๆก็ถูกหลอมรวมเข้าด้วยกันคำถามสำคัญก็คือแล้วอัตลักษณ์ของโลกใบนี้ของแต่ละพื้นที่ของแต่ละวัฒนธรรมเนี่ยมันยังคงมีอยู่หรือเปล่า
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม คุณผู้ชมคะที่อยู่ด้านหลังของเราสองคนเนี่ยถือว่าเป็นอีกชิ้นงานไฮไลท์ของงานแบบที่ศูนย์สิริกิติ์เลยก็ว่าได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดตอนนี้ไข่มองไปไข่จะเห็นเหมือนเครื่องบินที่มีลักษณะที่แปลกตาก็เลยอยากรู้ว่าคนที่เขาดีไซน์เนี่ยเขาตั้งใจจะสื่อถึงอะไรเหรอคะ
ครับงานนี้ก็เป็นงานของอเดล อับเดเซเมตเนาะ
อืม
ก็เขาใช้เครื่องบิน3ลำนะครับที่เป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางหรือว่าเทคโนโลยีเนี่ยนำมาผสมกับตัวผ้าใบนะครับที่เอามาเกี่ยวพันกันก็เปรียบเทียบเหมือนเป็นเทคโนโลยีที่ค่อยๆยุ่งเหยิงแล้วก็เสื่อมสลายกลายเป็นสิ่งที่ดูคล้ายธรรมชาติและจากตรงนั้นเนี่ยเขาก็เปรียบเทียบเหมือนกับเป็นขนมปังที่แม่ของเขาเคยทำในวัยเยาว์นะครับก็ย้อนกลับไปคิดถึงครอบครัวหรือว่าชีวิตวัยเยาว์ของตัวเองนะครับแล้วก็จะมีคำว่า
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
Like Mother Like Son เหมือนมารดาดั่งบุตร
ค่ะ
สิ่งที่ผมชอบกับงานที่จัดแสดงที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ย
ค่ะ
คือผมเชื่อว่าคนที่ไม่ได้ไปดูศิลปะบ่อยๆหรือว่าชำนาญในการตีความเนี่ยเขารับรู้ได้พองานมันชิ้นใหญ่พอเราเข้าไปอยู่ในพื้นที่เราเข้าไปสัมผัสเป็นบรรยากาศอันนี้ก็อาจจะทำให้คนที่สนใจจะเริ่มเสพงาน
อืม อืม อืม
ก็รู้สึกได้ อันนี้เป็นงานของกัญญาเจริญสุภกุลครับก็เป็นงานชิ้นที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตที่ศิลปินท่านนี้เคยทำ
ค่ะ อ๋อ
แนวคิดของเขาก็คือมันเหมือนกับผืนโลกของเรานี่แหละ
อืม
แล้วในภาพแรกๆที่ได้กระทำลงไปกับผืนผ้าใบผืนนี้
อืม
มันคือสีสันของสีดำสีแดง
อืม
สีที่เหมือนกับความเจริญที่เราได้ฉาบทับลงไปบนผืนโลก
ค่ะ
นะพอมันมากเข้ามากเข้าเนี่ยมันก็เกิดเป็นสีสันที่ดูรุนแรงหรือว่าดูมีชั้นที่ซ้อนทับกันจน
อืม
หาที่มาไม่ได้
ค่ะ
จนกระทั่งสุดท้ายศิลปินเนี่ยเลือกที่จะใช้สีขาว
อืม
ชโลมทับลงไปเพื่อแทนความหมายถึงการเยียวยา
อ
ให้กับโลกใบืนี้เหมือนกับว่ามันยังไม่สายไปหรอกที่เราจะพยายามทำให้
ม ค่ะ อืม
โลกของเราเนี่ยกลับมางดงามแล้วก็ดูสดใสดังเดิมได้
อันนี้ดูไกลๆอาจจะเป็นเหมือนแบบรูปวาด จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นผ้านะคะ
ใช่
แล้วก็เป็นผ้าที่ทำมาเหมือนแบบว่าพาโนรามาเป็นการทอแบบค่อยๆทอทีละผืนนะคะ
ครับ
เพราะว่ามันจะมีรอยต่อ
ครับ
แต่ว่าพอมารวมกันแล้วมันกลายเป็นรูปเหมือนเรายืนอยู่บนแบบเนินเขาอะไรอย่างนี้เลยค่ะสวยืมาก
ค อผมว่าในมุมมองที่เป็นรายละเอียดมันทำให้เราแบบอยากจะเข้าไปดูใกล้ๆพอเราเข้าไปดูใกล้ๆเราก็จะรู้สึกว่าธรรมชาติมันยิ่งใหญ่เนาะ
ค่ะ อืม อืม
แล้วเราก็จะต้องถอยออกมามอง
ค่ะ
มันน่าจะเป็นมุมมองที่สร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้ชมได้ในหลายมิติ
อืม อันนี้คืออะไรเหรอคะพี่โบ๊ท
เป็นเหมือนกับศิลปะที่แทบไม่มีมนุษย์เข้าไปเกี่ยวเป็นเรื่องของป่าไม้โดยที่ศิลปินเนี่ยเขาจับคู่กันเนาะก็คือมีท่านหนึ่งที่เป็นเหมือนกับคนคิด concept แล้วก็มี artist ในสายเทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยทำให้เครื่องนี้มันเกิดขึ้นจริง
อืม
รูปนี้จะมีช่วงเวลาที่วาดป่าขึ้นมาแล้วก็มีช่วงเวลาที่ลบป่าเหล่านี้โดยที่กลไกที่จะเกิดขึ้นน่ะมันจะสัมพันธ์กับต้นปาล์มที่อยู่ด้านข้าง
อืม
มันก็เปรียบเสมือนกับการที่เราปลูกป่าหรือไม่ว่าจะถางป่าเพื่อจะทำไร่ทำสวนยางสวนปาล์ม
อืม อืม
การเข้าไปมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเหล่านี้จริงๆแล้วมันก็เกิดเป็นภาพที่จะเกิดขึ้นในความเป็นจริงของเราเหมือนกัน
พอมาดูใกล้ๆก็คืออลังการเหมือนกันนะคะพี่โบ๊ท
ครับผม
แต่ว่านี่เป็นเพียงแค่ 3 แลนด์มาร์คตัวอย่างที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ
ใช่
จริงๆแล้วมีอีก 8 แลนด์มาร์ค
ใช่แล้ว
ที่ไข่เชื่อว่ามีความน่าตื่นตาตื่นใจ แล้วก็ยังมีมุมไฮไลท์อีกเพียบแน่นอนแต่ไข่ก็แนะนำว่าจริงๆแล้วเราเลือกเป็น
ครับ
routing การเดินทางก็ได้วันนี้ไข่กับพี่โบ๊ทเนี่ยพามา
ครับ
routing ที่เรียกว่า routing ในเมืองสามารถเดินทางผ่านรถไฟใต้ดินได้แต่ว่าถ้าเกิดชอบแบบไปเที่ยววัด
ใช่ ครับ อา
โบราณสถานก็เลือกโดยเรือก็ได้เช่นเดียวกัน
อืม ใช่แล้วครับ
ซึ่งเทศกาลศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ Bangkok Art Biennale 2024 หรือว่า BAB เนี่ยจะจัดจนไปถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 เลยไข่ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สามารถไปทำร่วมกับครอบครัวได้
ครับ ใช่
แล้วก็ถือว่าเราจะได้แบบมีเวลาร่วมกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าจะสนุกนะคะ
ใช่แล้ว ครับ ใช่แล้ว
แล้ววันนี้ช่วงวาไรตี้ไข่พี่โบ๊ทบ้านและสวนทีวีนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ